สวัสดีครับ เออถูกไหม
วันนี้เราเติมเพชร
เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะเห็นแหละว่าทำอะไร
เติมเพชรรับมีดอะไรอ่ะ
รับไปยาวๆ
มีดอะไรอ่ะ
มีดหนูเรียกไม่ถูกแต่หนูรู้ว่ามีดอะไร
ทันยักษา อืม
ไม่สงสัย
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ออกสุ่ม ยู เอ็ม นะ ตอนนี้เติมทั้งไอเนี่ยแล้วก็เติมทั้งนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่เห็นก็ก็ผิด ตามตามที่บอกเมื่อกี้แหละ แล้วก็เติมอันนี้
แต่ก็จะมาสุ่ม UMP
ไหนเอ้ย เดี๋ยวบอกให้ไม่รู้หรอกน่าจะรู้แล้วปืนไหน โอเคบอกให้แล้วจบนะ <laughs> มาชิบะมาชิบะมันกลับมานะ อย่าลืมไป
เก้าเพชรได้เลยแน่นอน
ถ้าเกิดบั๊ก
เลยแล้วล่ะดูจากสภาพ
ถ้าเกิดบั๊กคือได้เลย
สิบเก้าดูที่จะ ล้างตู้ไหม
กล่องสุ่มโทเค็น
ล้างตู้แน่เลยดูจากสภาพแล้วเนี่ย หนังม้วนเดิมที่เคยสุ่ม
เออใช่
หนังม้วนเดิมที่เคยสุ่ม
มันทุก
อ่ะ
ขอทุบลงก่อน
เฮ้ย
แล้วจะเหมาด้วย
ดูทรงได้เหมาตู้แน่นอนอ่ะ
อืมดูส่งได้บอกเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
เอาละลุ้นลุ้นแบบปั๊บว่าได้เหมาตู้แน่นอน แอะนั่นไง ยกตู้เหมือนเดิม
แต่ที่สี่ค่ะ มันหายไปเกือบครึ่งครึ่งข้อ
อ่า
ฮะมัน
เหมาตู้เลย
คือมันหายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เพชรหมดแล้ว
คือเพชรหมดแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่เราได้อะไรเนาะ
เราได้กล่องโทเค็นมาเยอะไหมเหรอ
ได้สี่ กล่องปืน เออแมว มารถสปอร์ต ไม่ใช่อยู่ไหนเนาะ UMP เรา เออใช่
เวลอะไรแล้วเนี่ย
เวลสอง
เรื่องอะไรต่อ
ไม่พอ เอ้ยหนูหนูลืมกดผิดไปผิดมันต้องสุ่มกล่องอันนี้กดผิดไม่คุ้มเลย
ไม่เป็นไรไหนมีกล่องอะไรเยอะด้วย
ไม่มีแล้วแต่หนูกดผิดมันต้องสุ่มอันนี้ในร้านค้า
สุ่มอะไรลูก
สุ่มกล่องในร้านค้ากดผิด
Let me take you on a journey.
กล่องปืนอยู่ไหน
นี่
มันต้องสุ่มกล่องปืนในร้านนี
ไหน UMP เนี่ยเนี่ย
้ มันต้องสุ่มในร้านนี้
มีสองร้อยได้สี่กล่องลองไหม
เออใช่
จะทีละกล่องเปล่า ลุ้นดี
สองกล่อง
อุ้ยได้สิบสองอันเนี่ย
ได้หกอัน หมดใช่ไหม
หมด
หมด อันนี้ยังให้ยังไหม โอเค
อัพได้อีกไหม
เมื่อกี้อะไรอ๋อ ไอวอลใหม่
เออสีเหลือง
ไอวอลนี้ดีกว่าเคลื่อนที่ได้ มีลูกเคลื่อนที่ไอวอลนี้
โหล้างตู้เลยวันนี้
อืมได้ล้างแบบยูทูบเบอร์เขาเลย <laughs> ไม่ได้อยู่ดีอ่ะคืออะไรอ่ะ
ไปรอพรุ่งนี้เพชรได้อีก หนูสมัครรายเดือนหนูได้เพชรโทเค็นสามสิบกล่องไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ หนูไม่รู้เหมือนกันมันได้แปลกๆ
ไหนดูสิขอดูหน่อย ได้ดูศึกษาด้วยกัน อ๋อได้วันละกล่องวะได้ทุกวันวันละกล่อง
ไม่ใช่นะ
โอเค
คือหนูอยากอัพเวลสามอ่ะ
อืม
คือเข้าใจไหมมันอยากอัพเวลสาม
ก็เดี๋ยวรอสะสมเพชรไปก่อน
มันไม่ได้หรอกเพชรอะอยากอัพเวลสี่ด้วยซ้ำ
อืม อุ้ยมีอะไรอ่ะ
อยากเวลสี่ด้วยซ้ำ อยากอัพเวลสี่ทำไง
ทำใจ
เอาดีๆ ถ้าเกิดไม่สูงก็ได้แค่นี้
ไหน
ไม่มันต้องสุ่มหนูไม่ซื้อแบบนี้
อะไรไม่ดูปะปังงงอ่ะ
ก็ซื้อไงหนูไม่ซื้อแบบนี้
นี่คืออะไรสี่สี่เมตร
ก็ก้อนเพชรหนู
อ๋อต้องใช้นี่ต้องใช้โทเค็นอีกสามสิบเก้าอัน
ใช่
โอ้แล้วถ้าเลเวลสี่อ่ะใช้โทเค็นกี่อัน
ก็
ไม่บอก
พันกว่าอันเอ้ย
โทเค็นอ่ะนะ
โทเค็น
หกสิบอันปะไอ้สามอัน
ไม่ถึง ร้อยอัน
โอ้เยอะมากเลยเนี่ย
ไม่ถึงร้อยแปดสิบ
อืม
แต่ค่าสถานะมันสูงสุดแล้วไง
เลเวลสี่ใช่ไหมหรือเลเวลสาม
ใช่เดเวลสี่
อ๋ออ่ะรอแป๊บนึงก่อน
เลยหนูอยากได้เวลสามเพราะเวลสามมันช่วยค่าสถานะมาเพิ่ม
ดูเวลสามสิ โอ้ อ๋อเลเวลสามท่าเปลี่ยนด้วย บวกค่า ค่าสถานะไม่ได้ค่าสถานะได้เวลสี่
เวลเจ็ด
โอ้เวลเจ็ดท่ามันเท่มากเลยนะ
ใช่
ท่ามันเท่เท่นะ
เราขาดอีกสามเก้าแล้วไงต่อ
ขาดอีกสามเก้าเมตรก็เราพรุ่งนี้สิ เอาแต่สุ่มแบบโทเค็นคุ้มกว่าเนาะ
ใช่
สุ่มแบบโทเค็นคุ้มกว่าไหนลองเติมเพชร
ครับ กี่บาท
ห้าร้อยเม็ดไหม
ได้สักห้าร้อยเมตร
เติมอีกสักห้าร้อยเม็ดดูสิ
อืม
อ่า สักห้าร้อยเม็ด
ตอนนี้มีแคนลืมประกาศรับสมัครคนเข้าแคน สายเติมสายฟรีเข้าได้
วันอาทิตย์ไลฟ์สดบ่ายสาม
อืมใช่และ
ผ่าน YouTube
อืมใช่
มาเล่นด้วยกันได้เนาะ
อืมใช่และและก็
อ่า
และก็
อืม เอาได้สองร้อยต้องไปสุ่มกล่องเปล่า
กล่อง
สุ่มกล่องคุ้มกว่าเหรอ
ใช่สุ่มกล่องคุ้มกว่ามันห้าสิบแต่เรามีโอกาสได้สิบ คุ้มกว่าจริงๆ
อ่า เฮ้ย
ร้อยได้
ทีละหน่อยก็พอมั้ง
ขอขอสิบห้ากล่องเลยได้ไหมก่อน
ลดราคาด้วยเหรอหกร้อยห้าสิบเอาสิพอเหรอ
ใช่ เออเจ็ดสิบสาม ไม่ไม่พอ
หมดแล้ว
มันถึงเพชรเราหมดแล้วอะนะ
อืม
สี่สองเพชร
อ่าหมด
เนี่ยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเยอะมากเก็บไว้ก่อน
มันเหลืออีกหกร้อยแปดสิบบาทถ้าเกิดคิดเป็นจำนวนนะ
อืม อืมไป
เดี๋ยวไปลองยิงให้ดู ว่ามันเป็นยังไง
อ่าไปลอง
เดี๋ยวลองยิงให้ดู คือรู้แล้วล่ะว่า UMP อ่ะมันดีตรงที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันนะว่าคะ
มาแล้ว
อ๋อ UMP เวลาบท damage อ่ะมันดีที่ว่าปกติยิงระยะไกลอ่ะมันลดแค่ มากสุดสิบเอง
อืม
ขอดูหน่อยยิงระยะไกลตานี้เท่าไหร่ ปกติสิบ ถ้าเกิดบวก damage เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ขอดูหน่อยถ้าเกิดใกล้สุดเท่าไหร่ ใกล้แบบใกล้ชิดตัว แล้วทีไรอันนี้ damage บวกหนึ่งนะเดี๋ยวบวกสองค่อยมาดูกัน อันนี้ damage บวกหนึ่ง พอ ใส่มาก่อนสักโคสอง นี่ โคบสองทิ้งไป เดี๋ยววันอนาคตอาจจะอัพได้เวลเจ็ด อืมช่วยไปก่อน กำลังจะกด งานนี้กำลังจะกดมีคนใช้เวกเตอร์ด้วยงานนี้ เออชุดหลังหายขึ้น ขึ้นจอ ชุดหลังหายขึ้นจอ หัว ยิงหัว
อืม
ขึ้นจอ
โหมดอะไรเนี่ยเทสใช่ไหม
ใส่โมย test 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 ปืนว่าดีแค่ไหน เอออยู่ไหน อยู่ไหน ลาคิวเขาเฉย เออ
อุ้ยป้ายคนนั้นคนนั้น number one อยู่
คนนั้น
นั่นไง
number one อ่ะ
ระวังตัวเองเถอะข้างหลังโผล่มาเปล่า
รอก่อน มันค้างค่ะ เออ
ข้างไหนอุ้ย
ค้างค้างมันอยู่ข้างบนหนูเห็น มันค้างค้างอยู่ มันค้างอยู่
อุ้ย
เออ มัน คือคือกระโดดคือกระโดดผมไม่ติดเข้าใจไหม เออ
ตกใจเหรอ
ไม่ ไม่ใช่นะ ขาดไปไม่โดน เฮ้ยค้าง เน็ตใช้เน็ตใครอยู่เนี่ยเน็ตค้าง วัด ไม่ใช่ มันมันโดนกับใคร เร็วกว่า มันมาค่ะ ถ้าหลา อืม
อะไร โอ้ประชิด
ก็ ลืม กด
ไลท์